ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระสกนิกร ทั้งชาติสองสรรเสริญ ขอให้องค์ พระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญ เทพเทวา ทั้งหลายเชิญมาคุ้มครอง พระ คือ พ่อของแผ่นดิน ถิ่นไทยนี้ ผู้เอกองค์ ราชินี เป็นสีสอง ครองแผ่นดิน โดยธรรมตามคันลอง ถิ่นขวานทองไทยเป็นสุข ทุกวันคืน พระ คือ องค์ อริยกษัตริย์ ช่วยปัดเป่า ความทุกข์เศร้า ของปวงชน เหนือคนอื่น ช่วยประชา ให้อยู่ดีมีความยั่งยืน ช่วยสร้างพื้นแผ่นดินไทยให้งดงาม เฉลิมพระชนมพรรษ ห้าธันวานี้ พร้อมหกรอบองค์ราชินีศรีสยาม ขอสององค์ ทรงพระเกษมทุกโมงยาม ทรงพบความสุขสวัสดิ์ พิพัฒน์เถิด ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ อาริยกษัตริย์ ของ ชาว ไทย
เพลงถวายพระพรนะคะ จากวงโยธวาทิตกองดุริยางค์ทหารบกเพลงอริยกษัตริย์ค่ะประพันธ์เนื้อร้องโดยพันเอกโชติพลจันอยู่ ประพันธ์ทำนองและเรียบเรียงนะคะโดยพันตรีอรรถวุฒิมิ่งมิตร และในขณะนี้นะคะวงดุริยางค์ได้บรรเลงเพลงวอลซ์ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ค่ะ